ก่อนจะไกล จากลา สาบานดาบ
เขาจะไปจริงเหรอพ่อ
ให้รับทราบ
แล้วมึงไม่เอาดาบมาล่ะ
เตือนซ้
ดาบอยู่ไหน
ดาบหมด
ำคำ
น่าเกลียด
ว่าเพื่อน
ไปรักแม่ครัวมั้งเนี่ยมึง
ก่อนจะไกล สุดตาแล อย่า แช่เชือน คำว่าเพื่อนร่วมน้ำคำสา บาน
เจ้า ขวัญชัย สาบาน นั้นไว้
สัญญา
จะรักเธอ ตลอดไป
ฮะ
สากใช่ไหมลูก
ทุกวัน นี้
ขวัญชัย
บอกรักใคร
กันที่มา
อ้าวเฮ้ย
ขวัญชัย
ฮะ
มันนี่สาบาน
นั่น
สาบานดาบ
ดาบเพื่อนอยู่เปล่ารักเพื่อนใช่ไหม
อ๋อเพื่อนเหรอเพื่อนเอาใหม่เอา
เพื่อน
เพื่อนนะเพื่อนนะ
ใหม่เอาใหม่ เพื่อนเพื่อนเอาใหม่
เพื่อนร่วมน้ำสาบาน
เออเพื่อน
ขวัญชัย สาบาน กันไว้
เราเล่นใกล้สถานีรถไฟเหรอเนี่ย
ขอตั้งใจ สาบาน ในครั้งนี้
ใครพูดถึงก็ไม่รู้
จะรักกัน ไปทุกวัน
มีลางสังหรณ์นะลูก
จวบนานปี เพื่อนคำนี้ยึดมั่น ตลอด ไป
เมื่อยว่ะ
ไอ
กอกแล้วกัน
องค์พระชันสถานสั่นสะท้อน ในหัวอกร้อนข้างในเหมือนไฟ จี หรือจะมีเหตุเพศภัย ใจไม่ดี ดาบที่มีถือมัน พลันนั้นหลุดมือโอ๊ย ขอโทษ
ตายแล้ว
โอ้แกล้งเปล่าเนี่ย
ข้าพเจ้าไม่ได้แกล้ง
เดี๋ยวผ้ามาหน่อยสิ
ข้าพเจ้าเป็นไรไม่รู้มือไม้สั่นไปหมดเลย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
ราชบุตร
พี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ค่อยๆเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว เดี๋ยวเอาผ้าพันแผลมาให้นะพี่นะนั่งก่อน
ข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งใจ ท่านราชครูคือจู่ๆตอนที่สาบานดาบในหัวใจมันเต้นแรงมือไม้สั่นจึงทำให้ดาบร่วงใส่เท้าของอนุชาติ คือโอรสไม่ได้ตั้งใจท่านครู
ดีๆนะพี่
ท่านราชบุตร
เออ เอาแผลพันผ้าไว้
ทำใจให้ดีเข้าไว้
เฮ้ย
ถึงยังไงซะความเป็นมงคลก็ยังเป็นมงคล
เฮ้ย
เราเองเป็นพี่น้องร่วมสำนัก
เฮ้ย
ขอให้ท่านราชบุตรอย่าลืมคำนี้ก็แล้วกัน
นี่ เจ็บตรงนี้
แต่คงหายแล้วมั้ง
ไม่ลืมท่านครู แค่เพียงท่านครูและทุกคนเข้าใจก็พอแล้ว
ขอให้ท่านราชบุตรโชคดีนะ
ขอรับท่านครู
กันที่มาเดี๋ยวให้เป็นเรื่องของผู้ชายเถอะกันที่มา
โอ้โหนี่มึงกัดขาเลยเหรอ มึงดูดพิษเหรอดูดพิษออก
ดูด ไม่ใช่งูกัด
ไหวหรือเปล่ามาฉันช่วยประคอง
กันที่มา
ไหวไหมให้ไปจบที่ บ้านนะ เอ้า
ไปเลยไปนู่นเข้าไปในห้องในครัวนู่นไป นี่มันเรื่องของผู้ชายเขา ไปเลย โชคดีนะอนุชาติขอบคุณนะครับ
ไปก่อนนะคุณครับครู
ไปก่อนนะ ไปไว้